โอเคค่ะกราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับแอชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับ Pinata Wins นะจ๊ะ Pinata Wins เกมนี้พกมา 700เท่านั้น 780 นะคะ โดนเกมอื่นกินมานะ <laughs> scatter เป็นสัญลักษณ์ตามนี้ค่ะสัญลักษณ์วายเป็นรูปสาวสวยนะคะตัวแพงสุดเป็นหัวกะโหลกนะคะรองลงมาเป็นหมวก เป็นตัวอันนี้รู้สึกจะชื่ออะไรนะแอดลืมแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นอาหารเป็นพริก AKQJ10 นะคะ เกมนี้เป็นลักษณะลายเดิมพันมีสุ่มคูณให้เราด้านบนด้วย scatter ลง 3 ตัวหมุนฟรี 15 เลยนะตัวค่อนข้างเยอะอยู่นะ เกมนี้ซื้อ feature ได้ด้วย แล้วก็เป็นลักษณะลายเดิมพันค่ะมีกว่า 20 ลายเลยนะ ว่าแล้วเราก็ไป bet หนึ่งล้างเกลือของเราก่อนสัก 3 ที
¡Ole!
โอเล่โอเล่โอ้โหล้างเกลือทีเดียวก็ได้ถ้างั้นในเมื่อโอเล่จ่ายมา 4.95 โอเค เริ่มต้นมาได้ดีปรับขึ้นเลยแล้วกันขออนุญาต เป็น bet 2นะ อีกหมุนนะเกมนี้เรายังไม่ได้เปิดเทอร์โบนะคะ ลองดูน้องไปก่อน โอเค มีคูณ5คูณ5ไม่ลง โอ้โห มีพลิกคูณ15นะเมื่อสักครู่นะ แต่ไม่มีตัวลงมาแล้วยังไง ปรับขึ้นไม้4ส่วนตัวแอดชอบปรับขึ้นแบบเป็นเท่าตัวนะคะ1ไป2 2ไป4นะ โอเค ได้ 2.4 มี Y สวยงาม scatter ลงไหม scatter ลงหรือเปล่าเลยไปแล้วจ้ะอันนี้ชื่ออะไรอะเคบับหรือเปล่า น่าจะเคบับนะคะเป็นอาหาร ชนิดหนึ่ง โอเคไหลนิดนึงได้ไหมเพื่อน โอ้โห ไม่ไหลเลย เปิดเทอร์โบสักนิดนึงสิ โอ้ scatter ลง
¡Lo hicimos!
bet 4นะ bet 4นะ
Dale, dale, no pierdas el tino.
ไปไปไป ตาลีตาเหลือกอะตอนนี้ตาลีตาเหลือกโอเคได้เอมาคูณ2นิดนึงแล้ววายลงมาจ้าโอ้คูณ2เท่านั้น ภาวนาให้เกมนี้คูณหนักๆนะคะ ไม่งั้นก็เกลือนะจ๊ะ700เรา จะอยู่สู้ถึงไหนเนี่ย
¡Qué padre!
โอ้ไวลงสวยๆแต่ไม่มีคูณลงมา
¡Wow!
เพื่อนหกหมุน
¡Poca madre! ¡A recoger!
โอ้โห หมุนสุดท้ายเพื่อนไม่จ่ายเราเลย
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
โอ้โหจ่ายมา51เท่านั้น ไม้สี่ ไม้สี่แย่เลยอ่ะไม้สี่ไม่จ่ายเท่าไหร่เลยอ่ะ ไม้แปดได้มา 0.8 นะทุกคน จ่ายต่ำมากเลย โอเคมีคูณ3ไหลลงมา ป๊าบ ไม่ลงโอ้ได้อยู่ได้อยู่
¡Ole!
โอ้เลยมีคูณ3
¡Qué padre!
ดอกนี้มีคูณ3เอาไหลไปเคบับ
¡Ya cayó! ¡A recoger!
โอ้ได้82เองอะ ต่ำไปหรือเปล่า ขึ้นมา20เลยแล้วกันอันนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงของ30หมุนเพื่อน
Ya le diste.
จ่ายเรานิดนึงโอเคได้ดอกนี้ 190โอ้ไม่มีตัวคูณลงมา
¡A recoger!
เสียดาย ต้องภาวนาให้น้องจ่ายตัวเพลงแล้วก็มีตัวคูณด้วยถึงจะดี โอเคไหลคูณ5 50โอเค ไม้20
¡Wow! ¡Wow!
หัวกะโหลกเป็นตัวจ่ายแพงสุดนะทุกคน แต่ลงยากอยู่ โอ้เงียบเหงาโอเคได้10มาไหลต่ออีกนิด12มันยากอะมันปั่นเข้ายากถ้าเราซื้อมันจะเข้าไหม โอเค scatter เหลือง
¡Órale! ¡Lo hicimos! Dale, dale, no pierdas el tino.
5 หมุน 5 หมุน 12หมุนโอ้มีคูณลงมาแล้วแต่ไม่มีตัวจ่ายเลย โอ้โห ว้าวรัวๆนะจุดนี้เหลือ8หมุนเท่านั้น8หมุน5ได้มา10โอเค5 17แล้ว17แล้วเอา โอ้โหเป็นไปได้แล้วเป็นไปแล้ว
No manches, lo está saliendo increíble.
15 หมุนให้มา17โอ้แย่แย่อะแย่ ตัดที่ไม้40นะคะจะทำเพื่อความบันเทิงนะ40 10หมุนก็400แล้วนะ เงินน้อยใช้สอยอย่างประหยัดแต่ก็อยากให้น้องจ่ายโอเคได้4ตัวคูณหน่อยได้ไหม
¡Ole! ¡Qué padre!
โอเคไหลต่อ
¡Oh!
80ได้อยู่โอเคไหลคูณมาสักตัวได้ไหมโอ้โหไม่มีคูณเลย เวลาจ่ายถึงหลักร้อยไม่มีคูณลงมาเลย โอเคตัวนี้ตัวแพงได้120ตัวคูณลงมานิดนึง
¡Uh! ¡Ole!
โอ้โห โอ้โหไม้40แลดูดีเลยมันไม้40หลายจ่ายอยู่นะ ตัวนี้ได้คูณ5
¡Qué padre!
โอเคไหลมาอีกนิดนึง44เอายังไม่ถึง100เอาให้ถึง100ก่อนนั้นแหละ120คูณ5 ลงมา
¡Oh! Ya cayó. A recoger.
600โอเคครั้งแรกที่จ่ายหลักร้อยนะโอ้คูณ5โอ้ดอกนี้ต้องบึ้ม
¡Uh!
บึ้มโอ้คูณ10ไหลต่อ
¡Ole! ¡Qué padre!
โอ้โหถ้ารู้ว่าไม้40ดีขนาดนี้ไหลมานานแล้ว
¡Viva la fiesta!
โอ้
¡A recoger!
อะไรก็ขึ้น ผ่านอุ้ย2,800นี่โอเค นึกว่าจะเกลือซะแล้ว40ขึ้นไป80เลยนะคะอันนี้จะทำให้ความบันเทิงนะขอ10หมุนก่อนแล้วกันนะ80 10หมุน800เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เราได้กำไรอยู่นะทุกคนโอเคไหลต่อ มันต้องแบบตะกี้อ่ะมีคูณและตัวจ่ายที่สวยอู้ดอกนี้500ตัวคูณไหลลงมาไหมโอ้ถ้าตัวคูณมาตัวคู
¡Poca madre! ¡A recoger!
ณเถอะ เสียดาย อู้นี่มีคูณ 25อู้
Ya le diste.
ดอกนี้บึ้ม
¡Oh!
บึ้ม
¡Ya cayó! ¡Viva la fiesta!
บึ้มบัมบึ้มบัมรวยค่ะดอกนี้รวย
¡A recoger! ¡Y sacaron!
ขออนุญาตไม่ห้ามขออนุญาตไม่ห้าม นานๆทีจะดีกับเขาโอ้20,000ครั้งแรกโอ้ย รวยพกมา700ได้มา20,000โอเค600 600ได้มา20,000โอ้โหมาไกลเลยนะทุกคนไม่อยากเชื่อไม้80นะตะกี้เห็นไหมคูณเยอะมากเลยนะ ขออนุญาตไม้100แล้วกันสักนิดนึงปรับ ตามตอบสนองความต้องการส่วนบุคคลขอไม้10สัก10หมุน คูณ8โอเคคูณ3อุ้ยคูณ11คูณ11เป็นเท่าไหร่เป็น 2,000ไหม โอ้อย่างนี้คุยกันได้มีคูณไหลลงมาอย่างนี้ชอบเลยโอ้ที่แน่นึกว่าจะเกลือซะแล้ว
¡Ole!
โอเล่โอเล่มีคูณไหม โอ้โหเบ็ดเราไม้ร้อยนะไม้ร้อยนะแลดูดีเลย
¡Oh!
โอเคดอกนี้200ทีแรกนึกว่าน้องจะไม่จ่ายนะทุกคน อู้สวย ลุงนี้ปรับไม้สูงตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าอย่างว่าตอนแรกเรา ทรงเหมือนมันจะเกลือ
¡Ole!
โอ้ดอกนี้ได้คูณ5คูณ5 3 5 15 1,500ยังไม่จบ4
¡Ya cayó!
4 5 2,000
¡Viva la fiesta!
เฮ้ยได้มันได้มันได้นะถ้ามันมีคูณแล้วมีตัวจ่ายแบบนี้มันได้แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เกลืออยู่นะ ถือว่าได้เลย แต่อย่างว่ามันไม่มีอะไรการันตีนะคะ โอเคไหล
¡A recoger!
675อุ้ยแลดูดีมีชาติตระกูล
¡Uh!
ไม้200แล้วนะไม้200แล้วนะ ไม้สูงขึ้นตัวจ่ายก็แพงขึ้นนะคะ อุ้ยเกือบ30,000แล้วอ่ะอีก500ขอได้ไหม เดี๋ยวว่าดูดกลับแล้วโอเค500 50โอ้เดี๋ยวมา500
¡Qué padre!
โอเค400ดอกนี้20 420ไหลมาต่อ470ยังไม่ถึง30,000เลย โอเคอีกนิดนึง โอเคอีกนิดนึง <laughs> มันจะไม่ให้จริงๆเหรอ ไม้200แล้วนะ ไม้200แล้วเพื่อน ไม้200ขอนิดนึงได้ไหม โอ้อยากถอน30,000ตอนนี้ไหลลงแล้วอ่ะ
¡Uh!
โอเค300 รู้สึกว่าน้องจะไม่จ่ายแล้วหรือเปล่าตัวคูณไม่มีลงมาเลย อาจจะบอกว่าจ่ายให้แล้วพอได้แล้วหรือเปล่า โอ้สงสัยต้องพอแค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราทุนเราเดี๋ยวกำไรเราลดลงนะ ถือว่าได้แล้วนะถือกำไรเยอะเลยนะไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าได้จากน้อง Pinata Wins นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจเอชชูก้าด้วยมีใครได้คูณมากกว่าเอชชูก้ามาขิงค่ะตะไคร้ใบมะกรูดกันนะทุกคนโอเคขออนุญาตจากลาไปแล้ววันนี้ขออนุญาตถอนนะคะขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ